ข้อสอบกววิชา Timber and Steel ชุดนี้เป็นหน่วยคำตอบที่หน่วยเป็นเมตร มาดูข้อแรกกันเลย ข้อแรก คำตอบไม่ซ้ำเป็นเรื่องความยาวของเสา จะมี ตอบ 3 เมตรเนี่ยอยู่ 3 ข้อ แต่ว่า คำขึ้นต้นต่างกัน ข้อแรกจะตอบเสายาว 3.00 เมตร เสายาว 3.00 เมตร ข้อต่อไปก็จำเลยคำตอบไม่ซ้ำ 2.15 m 2.15 m 2.15 m ข้อต่อไป 2.70 เมตร 2.70 เมตร 2.70 เมตร ข้อต่อไป 3.00 เมตร อันนี้เป็นอีกข้อหนึ่ง 3.00 เมตร ที่ตอบ 3 เมตร 3.00 เมตร ข้อต่อไป L เท่ากับ 3.00 เมตร L เท่ากับ 3.00 เมตร นั้นถ้าเจอความยาว 3 เมตร ให้ตอบเลย L เท่ากับ 3.00 เมตร ข้อต่อไปเป็นตาราง กับรูป มาให้ อันนี้ให้ตอบ ไม่ต้องใช้เลยคำตอบไม่ซ้ำจำเลย ถ้าเจอคำว่า ไม่ต้องใช้เลยก็ตอบได้เลย ไม่ต้องใช้เลย หมดสำหรับของหน่วยเป็นเมตร ต่อไปหน่วยเป็น cm กำลังสอง ให้ลูกเหล็กมา ก็คำตอบไม่ซ้ำเจอ 11 เป็นเลขเบิ้ล ก็ตอบเลย 11 cm 2 11 cm กำลังสอง 11 cm กำลังสอง ข้อต่อไป เจอ 35 ซมกำลังสองก็ตอบเลยมี 2 ข้อที่ตอบ 35 35 ซมกำลังสองเจอก็ตอบเลย 35 ซมกำลังสองมี 2 ข้อ ต่อไป 22.5 ซมกำลังสอง 22.5 ซมกำลังสอง 22.5 ซมกำลังสอง ข้อต่อไป 3.55 ตรซม 3.55 ตรซม 3.55 ตรซม พวกนี้คำตอบไม่ซ้ำ ต่อไป 22.80 cm กำลังสอง 22.80 cm กำลังสอง ข้อต่อไป เจอโจทย์ถาม แรงเฉือน ตามวิธี ASD แรงเฉือนตามวิธี ASD ตอบ 2,000 2210 หรือจะจำ 2,000 ก็ได้ ตามวิธี ASD ตอบ 2,000 2210 นั่นเอง ถ้าตามวิธี LRFD ตอบ 3,200 LRFD ตอบ 3,200 LRFD ตอบ 3,200 ต่อไปเป็นแรงกด แรงกดวิธี ADS แรงกดวิธี ASD แรงกดตามวิธี ASD ตอบ 2,600 หรือ 2605 จะจำเป็น 2,600 ก็ได้ แรงกดตามวิธี ASD จำเป็น 2,600 ถ้าเป็นตามวิธีแรงกดตามวิธี LRFD ตอบ 3,780 แรงกดตามวิธี LRFD ตอบ 3,780 มาดูข้างนี้ก็ได้จำเป็นคอลัมน์เอา แรงเฉือนกับแรงกด ADS กับ ASD กับ LRFD ก็มีฝั่ง ASD ส่วนใหญ่จะตอบ 2,000 ฝั่ง LRFD จะตอบ 3,000 ก็มี 3,200 กับ 3,700 แรงเฉือนจะน้อยกว่าแรงกด จำฝั่ง ASD ไปก็ได้จะมี 2,000 เลขขึ้นต้นไม่ซ้ำจะขึ้นต้นด้วย 2 แต่ถ้าฝั่ง LRFD ให้จำเป็น 3,200 กับ 3,700 เพราะว่าเลข 3,000 มันซ้ำ 3,200 กับ 3,700 แรงเฉือนน้อยกว่าแรงกด ข้อต่อไป เสารูปตัว C คำตอบไม่ซ้ำ โจทย์ถาม คำตอบไม่ซ้ำให้เลือกค่าที่มากที่สุด หรือเลขเบิ้ล66 มีเลขเบิ้ล66 ที่ไหนตอบที่นั่น คำตอบไม่ซ้ำก็คือ 46,690 46690 46690 เป็นเหล็กรูปตัว C ตอบ 46690 ต่อไปในโจทย์มี E 70 เลือกคำตอบที่มี 70 ก็คือ 1470 กกต่อซมกำลังสอง 1470 กกต่อซมกำลังสอง ในโจทย์มี E 70 เลือกคำตอบที่มีตัวเลข 70 ก็คือ 1470 ต่อไปอันนี้ต้องจับคู่ ถ้าโจทย์ถาม ANT ตอบ 14.04 เป็นรูปเหล็กทาบ มีสลักเกลียว ถ้าโจทย์ถาม ANT ตอบ 14.04 14.04 ถ้า ANV ตอบ 9.54 ถ้าโจทย์ถาม ANV มีค่าเท่าไหร่ตอบ 9.54 ตอบ 9.54 สำหรับ ANV ถ้า ANT จะตอบ 14.04 ANV ตอบ 9.54 ต่อไปคำตอบไม่ซ้ำจำเลย 7.5 กก.ต่อ ซม.กำลังสอง 7.5 กก.ต่อ ซม.กำลังสอง 7.5 กก.ต่อ ซม.กำลังสอง ข้อต่อไป หมวดกลุ่มต่อไปเป็นหน่วยที่เป็น กิโลกรัมต่อซม.อันนี้มี2ข้อ โจทย์จะถามแรงเฉือนในแนวนอน ตรงรอยต่อ ตอบ 400 เหมือนกันทั้งสองข้อ แรงเฉือนในแนวนอน ตรงรอยต่อตอบ 400 กก.ต่อซม. 400 กก.ต่อซม.ทั้งสองข้อเลย อันนี้จำง่าย แรงเฉือนในแนวนอนตรงรอยต่อตอบ 400 ชุดนี้ เป็นชุดที่เป็น ตัวที่มีตัว Fy เป็นตัวของแรงเป็นตัวของ F อยู่ในคำตอบ เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้าดีกว่าเพราะว่า ชุดนี้จะเยอะหลายข้ออยู่